ศึกใหญ่ Royal Rumble ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา เป็นที่ครหากันมากมายเกี่ยวกับผู้ชนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งหญิงหรือฝั่งชาย กระแสในสื่อโซเชียลมีเดียค่อนข้างไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ ทำไมไม่ให้คนนี้ชนะ แต่ผลสุดท้ายแล้ว ผู้ชนะยังไงก็ชนะอยู่ดี มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้ว เพราะว่าผู้ชนะ Royal Rumble นั้นค่อนข้างจะต่างจากแผนการอื่นๆ ที่สมาคมเคยเตรียมการเอาไว้ ยกตัวอย่างในปี สองพันยี่สิบสี่ ช่วงที่ The Rock จะปาดหน้าโคดี้โรสเพื่อขอท้าชิงแชมป์โลกของโรมันเรนส์ทำให้แฟนๆจำนวนมากพากันต่อต้าน เหตุนี้เองสมาคมจึงต้องวางแผนเพื่อปูบทกันใหม่ และผลที่ออกมาก็เป็นอย่างที่เราเห็น โคดี้สามารถคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ จบเรื่องราวของเขาลงไปอย่างสวยงาม ซึ่งกรณีนี้แม้โคดี้จะเป็นผู้ชนะ Royal Rumble มีสิทธิ์ท้าชิงแชมป์โลกในศึกเรสเซิลมาเนียโดยชอบธรรม แต่แผนก็ต้องมาเปลี่ยนอย่างกระทันหันเพราะเดอะร็อกคนเดียว ที่เรายกตัวอย่างมา ถ้าจะสรุปให้สั้นๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ผู้ชนะ Royal Rumble ไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้ และจะไม่มีทางทำได้เลย แต่มันสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางของเนื้อเรื่องได้เสมอ โดยจะอิงตามกระแสคนดู และความนิยมจากตัวของนักมวยปล้ำ แต่ปัญหาคือผู้ชนะ Royal Rumble มักจะเป็นผู้ร้ายเสมอ ปี สองพันสิบสี่ บาติสตากลับเข้ามาสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อีกครั้ง และสามารถเป็นผู้ชนะ Royal Rumble ประจำปี สองพันสิบสี่ แต่ผู้ชมพากันต่อต้าน และแสดงความไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ พวกเขาต่อต้านด้วยการโห่ใส่บาติสตาในทุกๆครั้งที่เขาเปิดตัว บาติสตาเคยบอกความรู้สึกในตอนนั้นว่า มันแปลกมาก ผมไม่คิดมาก่อนเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ผมควบคุมสถานการณ์นั้นไม่ได้ สมาคมต้องการให้ผมเป็นผู้ชนะ ผมก็ทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด แต่ผลที่ได้มันน่าหงุดหงิดเหมือนกัน การกลับมาของบาติสตาในปี สองพันสิบสี่ และสมาคมก็ปูทางให้เขาเป็นผู้ชนะ Royal Rumble ส่งผลให้แฟนๆไม่พอใจที่บาติสตาได้รับโอกาสนี้ แฟนๆคิดว่าในเมื่อบาติสตาคือนักมวยปล้ำพาร์ทไทม์ ทำไมไม่ให้นักมวยปล้ำ full-time อย่างแดเนียลไบรอันได้รับโอกาสนี้ ปัญหาเริ่มวุ่นวาย สมาคมเริ่มรับรู้ถึงผลกระทบที่ได้ ทำให้สมาคมจึงเปลี่ยนแผนดังกล่าว โดยเดิมทีจะให้บาติสตาคว้าแชมป์ในศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ สามสิบ ก็ต้องเปลี่ยนกลางคัน โดยเอานักมวยปล้ำขวัญใจในตอนนั้นอย่างแดเนียลไบรอันมาขึ้นปล้ำในคู่เอกของศึกเรสเซิลมาเนีย ซึ่งจะเป็นแมตช์สามเศร้า ซึ่งตอนนั้นมีทั้งบาติสตา แรนดี้ออร์ตันเจ้าของแชมป์ และตัวของแดเนียลไบรอัน การวางแผนที่ผิดพลาดของสมาคมจากบาติสตาจากที่วางไว้ให้เป็นบทธรรมะ แต่ก็ถูกเปลี่ยนอย่างกระทันหันให้มาเป็นบทอธรรม เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของกระแสคนดู ซึ่งมีข่าวลือว่าบาติสตาไม่พอใจที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี วางบทบาทให้เขาเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ปี สองพันสิบห้า โรมันเรนส์เป็นผู้ชนะ Royal Rumble มีสิทธิ์ได้ไปชิงแชมป์โลกของบร็อกเลสเนอร์ในศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ สามสิบเอ็ด แต่ปรากฏว่าแฟนๆ พากันโห่ยับ แฟนๆ หลายคนรู้สึกว่าโรมันเรนส์ยังไม่คู่ควรกับตำแหน่งนี้ สมาคมรีบดันนักมวยปล้ำคนนี้มากเกินหน้าเกินตาคนอื่น เสียงตอบรับในเชิงลบต่อโรมันเรนส์ส่งผลให้สมาคมต้องทำการบ้านกันใหม่ โดยเมื่อถึงเรสเซิลมาเนีย สมาคมจึงวางแผนให้เซธ โรลลินส์เข้ามาแทรกแซงในตัวแมตช์โดยได้ใช้สิทธิ์กระเป๋า Money in the Bank เพื่อใช้สิทธิ์อันชอบธรรมเพื่อชิงแชมป์โลก ทำให้แมตช์กลายเป็นแมตช์สามเส้า และท้ายที่สุดเซธ โรลลินส์ก็ได้กลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ และชายคนนี้ก็เป็นคนที่ช่วยกอบกู้ผลลัพธ์ที่อาจมาเป็นหายนะได้ หากโรมันเรนส์เป็นผู้ชนะคว้าแชมป์โลกในคราวนั้น และแน่นอนเคสของโรมันเรนส์ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ช่วงนั้นเขาไม่คู่ควรที่จะไปอยู่จุดๆนั้นจริงๆ เพราะฝีมือและประสบการณ์ของเขายังน้อยมาก แต่สมาคมก็ดันทุรังรีบดันชายคนนี้ จนท้ายที่สุดโรมันเรนส์ก็ถูกแฟนๆรุมโห่ด่านานนับสิบปี และกว่าสิบปีที่เขาต้องกู้หน้ากู้ชื่อเสียงเพื่อให้คนดูยอมรับในตัวเขาได้ มันเป็นอะไรที่ยากมากจริงๆ แต่โรมันเรนส์ก็สามารถทำได้ ปี สองพันยี่สิบสอง รอนด้า ราวซี่เป็นผู้ชนะ Royal Rumble ในปีนั้น โดย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ต้องการจะผลักดันให้รอนด้ากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สมาคมหวังจะให้รอนด้าเป็นตัวชูโรงของนักมวยปล้ำลีกหญิง แต่และสมาคมก็ได้ผลลัพธ์ในเชิงลบ เมื่อแฟนๆไม่พอใจ พวกเขามองว่ารอนด้าไม่สมควรได้รับโอกาสนี้ เธอเป็นเพียงแค่นักมวยปล้ำพาร์ทไทม์เท่านั้น ฝีมือและประสบการณ์ยังห่างชั้นกับนักมวยปล้ำคนอื่นๆ แม้ว่าจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็ตาม สมาคมยังผลักดันรอนด้าต่อไป และผลสุดท้าย แฟนๆกลับไม่ซื้อเลย พวกเขาไม่ชอบที่สมาคมทำแบบนี้ เรื่องนี้ก็ทำให้รอนด้าค่อยๆเสื่อมความนิยมไปเรื่อยๆ จนแทบจืดชืด จากเมื่อก่อนเธอคือนักมวยปล้ำแถวหน้า มาตอนนี้กลับไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว อีกทั้งยังโดนโห่ใส่อีก ซึ่งบ่อยครั้งที่รอนด้าเริ่มจะรับกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจออกจากสมาคมหลังจากหมดสัญญา จากเคสทั้งสามผู้ชนะ Royal Rumble นี้ มีกรณีที่เหมือนกันก็คือ สมาคมต้องการจะผลักดันทั้งสามแบบหลับหูหลับตาผลักดัน แต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมา แฟนๆกลับไม่พอใจอย่างรุนแรง และพากันวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องนี้แน่นอนมันไม่เกิดผลเสียกับสมาคมมากนัก เพราะสมาคมจะตัดสินใจยังไงก็ได้ เขาจะเปลี่ยนแผนยังไงกลางคันก็ได้ แต่คนที่ได้รับผลกระทบนี้มากที่สุดก็คือตัวของนักมวยปล้ำเอง พวกเขาแทบไม่มีความผิดอะไรเลย การที่สมาคมต้องการผลักดันพวกเขา อันที่จริงมันก็ไม่ผิดเช่นกัน แต่มันแค่ผิดเวลาเฉยๆ นักมวยปล้ำสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีตัวเลือกมากมายให้ใช้งาน แต่สมาคมกลับเลือกพวกเขาเหล่านี้ก่อน และผลลัพธ์ที่สมาคมเลือกก็ส่งผลเสียให้กับนักมวยปล้ำโดยตรง พวกเขาโดนด่า โดนโห่ โดนวิจารณ์สารพัด และกว่าพวกเขาจะพิสูจน์ตัวเองได้ ก็ใช้เวลาเป็นปีๆ บางคนก็รับไม่ได้ ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ก็ตัดสินใจเดินหนีออกจากสมาคมไปเลย และกรณีของเจอูโซก็เช่นเดียวกัน แต่ถามว่าเจผิดไหมที่เป็นผู้ชนะ Royal Rumble ประจำปี สองพันยี่สิบห้า คำตอบคือไม่ผิดนะครับ แต่ปัญหาคือสมาคมเลือกเจผิดช่วงเวลาต่างหาก ศักยภาพของเจอูโซ ณ เวลานี้ไม่สามารถแบกอะไรที่ใหญ่ๆและสำคัญมากได้ นอกจากไม่สามารถแบกอะไรที่ใหญ่แล้ว เจไม่สามารถแบกการปล้ำให้คนดูลุ้นตามได้ การปล้ำที่ดูน่าเบื่อ ใช้แต่ท่า superkick และ spear วนๆไป เดี๋ยวแมตช์มันก็จบแล้ว แต่ถ้าว่าเรื่องการ entertain ต้องบอกว่าชายคนนี้ทำได้ดี การที่สมาคมเลือกเจ ก็อาจจะเป็นเพราะยอดขายของสินค้าของเจ ที่ขายดีติดอันดับต้นๆของสมาคม หรือสมาคมต้องการจะหักปากกาเซียนทั้งหลายที่คาดว่าจอห์นซีน่าจะเป็นผู้ชนะในปี สองพันยี่สิบห้า แน่นอนว่าสมาคมแห่งนี้มีแผนสองตลอด โดยทั้งหมดทั้งมวลจะต้องดูกระแสการวิพากษ์วิจารณ์ในตัวของเจอูโซ แต่ถ้าว่าผ่านไปแล้วเกือบสองสัปดาห์ แฟนๆในสนามก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอย่างไร ซ้ำยังเชียร์เจหนักกว่าเดิมอีก สวนทางกับโซเชียลมีเดียที่เสียงค่อนข้างจะแตก บ้างก็ชอบ บ้างก็ไม่ชอบ แต่ถึงอย่างนั้นเจก็คือโจทย์ของสมาคมแล้วล่ะครับ ที่สมาคมเลือกให้เขาเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ และสมาคมจะทำอย่างไรเกี่ยวกับเจ ซึ่งยังมีเวลาอีกพอสมควรก่อนที่จะถึงศึกเรสเซิลมาเนีย ที่สมาคมและเจเองจะต้องพิสูจน์ให้แฟนๆมวยปล้ำยอมรับให้ได้ โดยเฉพาะเจเอง นาทีนี้เขาจะถอยหลังไม่ได้อีกแล้ว ถ้า work รับรองหลังจากนี้เจจะดังยาวแน่ๆ แต่ถ้าไม่ work เจไม่ได้ดับหรอก เพียงแต่ว่าหลังจากนี้สมาคมจะไม่ผลักดันให้ยิ่งใหญ่เหมือนตอนนี้แน่นอน ทีนี้เรามาดูผู้ชนะฝั่งหญิงกันบ้าง อย่างชาร์ลอตแฟร์ รายนี้ชนะหรือมีผลงานเด่นๆเมื่อไร ยิ่งกลับมาปล้ำในรอบปีกว่าๆ เธอดันเป็นผู้ชนะ Royal Rumble แฟนๆก็ยิ่งโห่ และก็มีวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับเธอ เกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าทำไมไม่ปล่อยโอกาสให้คนอื่นๆบ้าง ตัวเองประสบความสำเร็จมาเยอะแล้ว ทำไมไม่ให้รุ่นน้องชนะบ้างไม่ได้หรือ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ชาลอตก็คือชาลอตเพราะชื่อของเธอที่มีคำว่าแฟร์ต่อท้าย ยังไงมันก็ขายได้วันยังค่ำแม้เธอจะชอบแย่งซีนชาวบ้านกันเถอะ แต่เรื่องฝีมือและความสามารถอื่นๆ ต้องบอกว่าเธอคนนี้คือตัวจริง ท้ายนี้ทางเราเองก็ไม่รู้ว่าสมาคมคิดยังไง ถึงให้พวกเขาและเธอมาเป็นผู้ชนะ Royal Rumble ในครั้งนี้ มันอาจจะเป็นผลดีหรือผลเสียก็ได้ เวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์เรื่องนี้ แต่ที่แน่ๆ สองคนนี้โดนแฟนๆทั่วโลกวิพากษ์วิจารณ์เป็นที่เรียบร้อย ทุกๆคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับผู้ชนะ Royal Rumble ประจำปี สองพันยี่สิบห้า สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิป กดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้ เพื่อที่ไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ และขอบคุณที่ให้การสนับสนุนในช่องทางต่างๆ สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ